Galvatron IDW นักรบผู้กระหายสงคราม Galvatron ใน IDW นั้นเขาจะไม่ใช่ร่างพัฒนาของเมกาทรอนแบบเดียวกันใน G1 หรือแบบใน Unicron Trilogy และเขาก็ไม่ใช่ลูกน้องของยูนิคอร์นเช่นกัน แต่เขาคือผู้เดินทางข้ามเวลามา โดยในสมัยอดีตประมาณ 12 ล้านปีก่อน เขาคือผู้รับใช้ของเซปติมัสพามและเป็นพี่ชายของ RC โดยในอดีตเขาถูกบังคับให้ต่อสู้ในฐานะของนักสู้กลาดิเอเตอร์ในสนามประลอง ก่อนที่เซปติมัสพามจะถูกเมกาโทนัสโค่นล้ม เขาจึงได้เข้าร่วมกับเมกาโทนัส หลังจากนั้นเขาก็ได้ออกจากไซเบอร์ตอนโดยเดินทางร่วมกับโนวาพามเพื่อหาดาวดวงใหม่ในการพิชิต ก่อนที่พวกเขาจะหายไปใน Dead Universe หรือจักรวาลที่ตายแล้ว โดยการเข้าไปติดอยู่ภายในนั้นก็ทำให้เขาตกอยู่ภายใต้อำนาจของ Dead Universe และถูกหลอกให้ทำลายไซเบอร์ตอนในเหตุการณ์ดาร์คไซเบอร์ตอน โดยหลังจากที่พวกออโตบอทสามารถหยุดยั้งความวุ่นวายได้สำเร็จ เมื่อกาวาทอนเป็นอิสระจาก Dead Universe เขาก็ได้เข้าปกครองดีเซปติคอนที่ตอนนั้นไร้ซึ่งผู้นำเพราะเมกาทอนนั้นได้ย้ายไปเป็นออโตบอทและเรียบร้อย โดยมีเป้าหมายที่จะยึดครองโลก แต่ซาเวฟที่เห็นว่าเขานั้นผิดต่อเป้าหมายของดีเซปติคอนที่อยากจะสร้างความเท่าเทียม เขาจึงได้ร่วมมือกับออปติมัสพามในการหยุดยั้งกาวาทอนจนเขานั้นพ่ายแพ้ไป เมื่อพ่ายแพ้ต่อออโตบอทและดีเซปติคอนเขาได้เตือนออปติมัสพามถึงภัยอันตรายที่กำลังจะมา ซึ่งก็คือออนิกพามเขาจึงยื่นข้อเสนอที่จะเป็นพันธมิตรด้วยเพื่อช่วยจัดการกับออนิกพามแต่ออปติมัสก็ไม่สนพร้อมทั้งยิงเข้าใส่กาวาทอนหลายครั้งจนเขาตายลง หลังจากนั้นออปติมัสก็ได้ตัดหัวของกาวาทอนและไปมอบให้กับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เพื่อเป็นหลักฐานว่าภัยคุกคามนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวของ